สวัสดีค่ะ ภาษาไทยเข้าใจง่ายกับ Kru Jang วันนี้จะพานักเรียนไปฝึกทักษะนะคะ การคาดคะเนเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่มีความจำเป็นนะคะ ในการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่หก ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ในเรื่องราวของเด็กหญิงสายรุ้ง หน้า ห้าสิบหก และหน้า ห้าสิบเจ็ด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และนักเรียนสามารถคาดเดาเหตุการณ์กันได้ไหม พร้อมแล้วไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเตรียมพร้อมแล้วไหมคะ หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบหก ค่ะ จากภาพนะคะ อันนี้ก็คือเด็กหญิงสายรุ้งนะคะ กำลังเดินไปโรงเรียน แต่งชุดนักเรียนนะคะ อ่า เดินมาตามทาง บรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็นอย่างในรูป นักเรียนพร้อมที่จะฟังเนื้อเรื่องแล้วยังคะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณครูอ่านจบนะคะ เราจะมีการตอบคำถามกันนะคะ เป็นลักษณะของการคาดคะเนเหตุการณ์ พร้อมแล้วไหมคะ เอาเลยนะคะ เด็กหญิงสายรุ้งเดินไปโรงเรียน เธอเป็นเด็กน่ารัก ใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโต ขนตายาวงอน จมูกเล็ก ปากบางจิ้มลิ้มสีแดง ผมของเธอเส้นเล็กยาว สีน้ำตาล รวบและผูกโบขาวอย่างสวยงาม ทุกคนชมว่าเธอเป็นเด็กดี มีมารยาทเรียบร้อย พูดจาไพเราะ เด็กหญิงสายรุ้งมาโรงเรียนแต่เช้าทุกวัน แต่วันนี้มีบางอย่างผิดปกติไป เธอรู้สึกว่ากำลังมีใครเดินตามและจ้องมองเธออยู่ เนื้อเรื่องจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันนะคะ ที่นักเรียนได้รับไป เอามาดูใบงานกันนะคะ เป็นใบงานภาษาไทยนะคะ ตัวชี้วัดที่ห้า คาดคะเนเหตุการณ์ คำสั่ง อ่านหรือฟังเนื้อเรื่อง หนังสือวรรณคดีลำนำ บทที่หก ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ เรื่องเด็กหญิงสายรุ้ง หน้า ห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเจ็ด แล้วตอบคำถามตามความคิดของนักเรียนเอง อ่า เพราะฉะนั้นใบงานนี้ไม่มีการถูกผิดที่ชัดเจนนะคะ นักเรียนเขียนตอบมาตามความคิดเห็นของนักเรียน ในสิ่งที่พอจะเป็นไปได้นะคะ ต่อจากเหตุการณ์ที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ เป็นการคาดเดาเหตุการณ์ลำดับต่อไปนั่นเองนะคะ อ่า แล้วคุณครูจะมาพิจารณาเองนะคะว่าคำตอบของนักเรียนนั้นควรจะได้คะแนนหรือไม่ ได้หนึ่งคะแนนหรือครึ่งคะแนน อ่า มาดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ใคร คือเป็นคนนะคะ หรืออะไร อะไรในที่นี้ก็คืออาจจะไม่ใช่คน กำลังเดินตามเด็กหญิงสายรุ้ง อ่า นักเรียนคิดว่าอย่างไรตอบได้เลยนะคะ คำถามข้อที่สองค่ะ คนหรือสิ่งนั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร นักเรียนคิดว่าอย่างไรตอบเป็นข้อที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ คำถามข้อที่สาม เด็กหญิงสายรุ้งรู้สึกอย่างไร เมื่อถูกเดินตามจะรู้สึกอย่างไรนะ ตอบเลยนะคะ คำถามสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงสายรุ้ง นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรคะ ตอบได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำใบงานกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่ข้อ แต่งานนี้คุณครูให้ห้าคะแนน เพราะฉะนั้นคะแนนตัวที่ห้านะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ